น่ะ
สู้กันอยู่ครับ
เนี่ยเย็ด
ไอ้เชี่ยไอ้
พี่
ภาพมันคนละอย่างกันเลยภาพมันแบบ
เลิก
ภาพมันไม่ใช่
เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้ right now on the top กูเล็งยิงแล้วก็คลิกแคลกพาว on the top เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้พวกโลกูไม่ทอกและกูไม่อยากจะเสียเวลาพวกมึงมาเป็นลูก
สวัสดีครับผม AIKA HIROSHI นะครับ ตอนนี้ผม stream อยู่ที่แพลตฟอร์ม NimoTV สำหรับใครที่อยากรับชม live stream real ๆ stream สดๆ สามารถเข้ามารับชมได้ตามลิงก์ข้างล่างนี้เลยครับ หรือว่าเข้าแอป NimoTV แล้ว search เข้าไปเลยนะครับ AIKA HIROSHI ขอบคุณครับ เซิร์ชไขข้อสงสัยปากฉลามโฮลี่ สรุปคือ trick หรือ bug แชร์จอให้ดู เออผมก็เห็นมันผ่านอยู่คลิปเนี้ย ปากหลามที่แบบวิ่งเข้าไปแทงเลยอะ
คือปกติเลยเว้ย
นี่ไงทำติดอีกแล้ว
แต่ว่าเหมือนน้องเขาบอกว่าน้องเขาใช้แล้วแต่ว่ามันไม่ได้โหดเหมือนตอนไอ้โฮลี่ครั้งแรกอะเข้าใจใช่ปะ
เดี๋ยวพี่ดูดิ
คืออันนั้นน่ะคือบูทมาโดนเลยเว้ย
ใกล้ที่เซิร์ฟโดนไม่ใช่หรอที่บูทมา
ไม่พี่อันนี้คือปกติเลยเว้ย
นี่ไงทำติดอีกแล้วเนี่ยไอ้ยะ
ลองเลย
เย้โชว์หมดว่ะเฮีย
เท่ของจริงจัด
อาสุนะก็ใช้เว้ยแกเหมือนอาสุนะก็ใช้พี่เห็นอยู่แต่มันไม่ได้แบบ
เขาดู
เหมือนสีน้ำเงินอ่ะ
สู้กันอยู่ครับ
เนี่ยเย็ด
ไอ้เชี่ยไอ้
พี่
ภาพมันคนละอย่างกันเลยภาพมันแบบ
เลิก
ภาพมันไม่ใช่เนี่ยไอ้เหี้ยภาพมันมึงเห็นป่ะว่ามันยืนอยู่เฉยๆไอ้เซิร์ฟ
ใช่มันก็คือปกตินั่นแหละพี่มันก็คือลำปกตินั่นแหละแต่มันแบบไปอีกขั้นหนึ่งแล้วอ่ะ ไม่ติด
ขอนั่งดูก่อนนะ
เนี่ยตัวมันเหมือนตัวมันแข็งตลอดเวลาเลยอ่ะ
เหมือนใช่อ๋อเนี่ยเหมือนกดที่อะไรสักอย่าง
ใช่ตัวมันไม่โดนสตันเลยพี่ที่จริงมันต้องแบบจับท้องใช่ป่ะที่มันโดนแทงมันไม่โดนจับท้องเลย
ไม่กูอยากรู้ว่าเขาเปิดไอ้นี่ให้กูได้ปะแต่เขากูไปอยู่เขาอยู่ตรงไหนกันปะ เอา stream ค้างอ่ะ ให้ดูหน่อย
เช็คหรอก Task Manager มันเช็คไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้มันมีวิธีหลบแล้ว
ทำไงอ่ะ
เดี๋ยวเขาให้เขาเล่นไปปกติมีอะไรแปลกๆลองดูก็ได้
ดูดี macro ดิดู macro ได้ปะดู macro ได้ปะ
ไม่มี
เฮีย ขาดกูขี้ขวาเฮียอะไรเร็วขนาดนั้นไอ้สัตว์ เฮียคงชอบอ่ะไอ้เฮียกูบอกเลย เฮียของจริงสัตว์
ไอ้เฮีย เลิกไอ้สัตว์
กูเลิก
ทำ spacebar ติดแดง
กูเลิกไอ้เฮีย
ไม่โอเคมารีด
ไอ้วัดทำกันเยอะแยะจริงเหรอ ทะลุขี้ขวาเนี่ยนะ อ่ะแล้วไหนบอกรู้กันไม่กี่คนเอาไงแน่เนี่ย
เอ้าเขากด spacebar รัวๆไม่ติดอ่ะ
นี่ไง
ติดนั่นไงควาย
อันนี้มารีดอสค้างแต่รัวๆไม่ติด
ไม่ติด
นึงเดี๋ยวผมบอกเขาใหม่ก่อนโอเคอ่ะติดแล้วโอเค เช็คต่อไป
เขาไม่ได้โปรเขาไม่ได้โปรไอ้เหี้ยทักลี่ก็หาว่าเขาฉีดไอ้สัตว์
เขาบอกรู้สามคนเองนะ
ไอ้ทักลี่ไอ้เหี้ยมึงขายหน้านะกูบอกเลยไอ้สัตว์ดูกล่าวหาเขาอ่ะ เอาดิผู้รู้โนหนึ่งไอ้เจอเดี๋ยวดิผู้รู้โนหนึ่งจะขายขี้หน้าหรือเปล่าไอ้เหี้ยก็วันนี้นี่แหละไอ้สัตว์
สภาพนี้แดกข้าวผ่านทูบพี่ ไอ้เหี้ย
ตอนแรกกูดวลกันอยู่ดีคุยกันอยู่ไอ้ทักนี้บอกว่าไอ้เนี่ยแปลกๆไอ้สัตว์
แต่มันก็มีในแชทบอกอยู่นะแบบเหมือนเขาอยู่ใน training อะเขาบอกว่าเหมือนอาซึระมันก็ใช้เนี่ยทะลุอีกแล้ว
เนี่ยไม่ตะกี้นี่กูเห็น ผู้หญิงคนตะกี้เนี่ยเขาจะพยายามทำอะไรสักอย่าง
ใช่ที่ขวารัวๆใช่ใช่ใช่
เห็นว่ารัวๆมันก็ได้ขี้ขวารัวป๊อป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 อยู่อะ
ใช่เหมือนมันจะคลิกขวารัวๆกันนะตอนเนี้ย
แต่ทำไมเขาคลิกขวารัวกันขนาดนั้นวะกูไม่เห็นรัวเท่าเขาเลยสัตว์
เนี่ยโดนละเนี่ยโดนรัวๆเลยอันนี้เหมือนตั้งใจทำให้แล้วตั้ง
อ๋อเนี่ย เออใช่ตั้งใจทำให้ดูเลยนะอันเนี้ย
ใจใช้ให้ดูละเมื่อกี้เหมือนกั๊กไม่อยากเล่นมากกว่า
เฮ้ยบอกไอ้พวกต่อยออกไปที่อื่นดิ เขาดวลกันอ่ะไม่เห็นเหรอไอ้สัตว์ เนี่ยโดนแล้วมั้งเนี่ยเออโดนแล้ว
เรียบร้อย เนี่ยโคตรโกงอ่ะพี่
เนี่ย ใช้ดูเลยเนี่ย
อันนี้ตั้งใจใช้ละก็คือเป็นไก่ละอาซึนะเนี่ยเมื่อกี้นับวินแรกเป็นแบบนี้เลยพี่ตอนเขาเจอ10
เนี่ยตั้งใจใช้เลย
win แรกอ่ะ
เฮ้ยพวกมึงเล่นกันอย่างเงี้ยกูถามเนี่ยมึงสนุกกันเหรอไอ้สัตว์น้องไอ้เหี้ย เนี่ยโดนแล้วมั้งเนี่ยไอ้ที่ได้แข็งๆนะไอ้เงี้ยเฮ้ยดูเดี๋ยวไอ้เหี้ย
เนี่ยตัวมันแบบโคตรแข็งอ่ะ
มึงไม่ต้องบูทลมไอ้นี่กันแล้วไอ้เหี้ยเนี่ยไม่บูทกันเลยเนี่ยไอ้เหี้ยนานๆทีบูทเอ้ยทำไมภาพเขามันแปลกๆวะแบบแปลกคู่เลยอะ แต่เหมือนภาพไม่ได้มันเห็นแปลกคู่เลยอะ
ใช่
เนี่ยดูดิเหมือนเขาแข็งอะ
ไม่ สตันเลยอ่ะ
เออเขาทำคลิปขวารัวๆใส่กันอ่ะพี่
ไม่สตันเลยอ่ะ
ใช่เหมือนเขาสู้กัน
ภาพไม่สตันเลยอ่ะ
ไม่กูใช้มาโครเวงไม่รวนเท่าพวกมึงเลยนะไอ้สัตว์กูบอกให้
เหมือนเดิมเนี่ย เออเนี่ยไอ้นั่นก็แข่งเหมือนกันอาซึนะตัวเล็ก
เนี่ยโดนแล้วเนี่ย ให้กูขอลองเลยว่าเป็นไงกูขอดูภาพของกูเลย
ไม่พี่ผมให้น้องที่เป็นจักรพรรดิเขาบูทยาวรัวๆไปเลยแบบไม่ต้องแทงอะไรอย่างเงี้ย
ดูดิ
ให้แค่บูทยาวไปให้มันเช็คดูว่ามันทะลุได้อะไรอย่างเงี้ย
ไม่มันต้องคลิกขวาใส่ดิ
ไม่น้องเขาบูทเฉยๆบูทปกติเลยพี่
ถ้าปกติก็โดนดิ
ก็โดนไงก็ไม่ก็จะทำให้โดนไงจะทำให้เขาทำเรื่อยๆเลยไง
ไอ้ที่ไม่ที่เขาทำนี่คือทะลุคลิกขวา
จะได้รู้ว่า ใช่ใช่ก็คือนั่นแหละจะทำให้ทำทะลุคลิกขวา
ไม่ตัวเขาไม่สตันเลยอ่ะพี่มาดูดิ
เขาทำกึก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 อ่ะ
เออ
ใช่
ไม่มันวาร์ปกระจุยเลย
ใช่ตัววาร์ปด้วยพี่
เนี่ย
เนี่ยไม่สตันว่ะ
ใช่ใช่ก็คลิกขวาไง
ดูดิดูดิ
เขาคิดขวารัวๆเว้ยจังหวะจะโดน
อ้าวกูชนะไอ้เหี้ยก็ไม่ได้เก่งไงสัตว์
ไม่มันหนักกว่านี้อีกพี่ต้องให้เขาทำแบบแม่นๆเลยอ่ะ
ก็ไม่ได้เก่งไงไอ้เหี้ย
เฮ้ย
คอมกูแรงหรือเปล่าไอ้สัตว์
โอ้โห
ไอ้เหี้ยนี่แพ้คอมกูแน่ไอ้เหี้ย
ไปติดเก่งแล้วไปติดเก่งแล้ว
ไม่มันแพ้คอมกูไอ้สัตว์
ติดเก่งเลยอ่ะ ซื้อที่ไหนเนี่ย
ไอ้แฮปไอ้เหี้ย
โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยไม่ติดจริงว่ะไม่ติดนี่ไง
ของแท้เนี่ย
นี่ไง
เฮ้ยโดนว่ะไอ้สัตว์
นี่ไง อุ้ยแต่การลำมันลำโอ้อุ้ย
นี่ไงล่ะ นี่ไงล่ะ
เพียนเรื่อยๆดิเพียนเรื่อยๆดิผมลองดู
ไอ้เหี้ย แปลกๆไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอันนี้กูโดนจริงกูกดคลิกขวาอยู่นะ
นี่ไงล่ะ ความแรงไหมล่ะ
ใช่
อ๋อเขาจะทำตัวแข็งใส่จังหวะที่แบบเขาจะโดนแทง
เหี้ยล่ะ
อ๋อรู้แล้ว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 
นี่อะไร
ไม่กูรู้แล้วเว้ยเวลามันแทงปุ๊บมันจะทำตัวแข็ง
ต้องดูจากจอพี่
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วกูได้แล้วกูได้แล้วกูได้แล้ว
มาติดเก่งแล้วมาติดเก่งแล้ว มาติดเก่ง
เฮ้ยเหี้ย
มาไอ้สัตว์ กูรู้แล้วมึงทำไงไอ้เหี้ยกูทำไม่ได้เหรออ้าวกู
พี่ผมขอแล้วพี่เอ้ยพี่เอ้ยพี่
มึงแกะกันไปชั่วโมงกูแกะได้แล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยผมยัง
ไหนพี่โชว์ให้เขาดูดิว่ามันเป็น trick อะ
เนี่ยไอ้เหี้ยมันตัวมันแข็งปักเลยตัวเล็กเห็นป่ะ
ใช่
เฮ้ยมันไม่โดนถีบใช่แต่ว่าใช่มัน
ภาพมันเหี้ยมากเลยบอกตรง
อาจจะเป็นที่ภาพด้วยแหละเรื่องภาพอะ
พี่ดูจอดิดูจอเขาดิ
เนี่ยผมนั่งดูอยู่ที่ในดิสเนี่ย
เขาเล่นตัวแข็ง
สั่นไม่หยุดเลย
ดูจังหวะวิ่งออกดิ จังหวะวิ่งออก
นะกูแข็งเหมือนกัน
จอก็จะ
เฮ้ยมีตรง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 มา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 พี่ภาพเริ่มมาภาพเริ่มมา
มันทำยังไงวะไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแกโป๊กอ่ะ
11เดิมพัน OC คิวจัดเฮียวิ่งเข้าไปแทงอีโมวิ่งเข้าแทงอีโมแป๊บเดียวเฮียได้กินตังฟรี
เขาทำให้ดูไปเลยเว้ยเขาทำให้แบบไอ้เหี้ยเขาไม่ได้ใช้อ่ะเข้าใจปะ เหี้ยทักลี่ไปใส่ร้ายเขาเนี่ยกูมาแก้ให้เขาอยู่นะดูป่ะเนี่ย
แต่เหมือนจะเป็นทริคจริงๆนะพี่พอดูจากจอเขาอะ ตัวเขาแบบแปลกๆอะ
ได้กูได้แล้วกูรู้แล้วทำไง
เขาพยายามทำอะไรสักอย่างหนึ่งอะ
ใช่กูรู้แล้วมึงดูดิ นี่นะมันก็แทงกูไม่ได้ไรสัตว์
พี่ ไอ้มีภาพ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 โอ้กระเบนตีลังกาเนี่ยมีภาพ อายเขาพี่เอ้ยพี่ เฮ้ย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 แต่แข่งจริงแข่งจริงแข่งจริง เฮ้ยแข่งจริงพี่แข่งจริงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอตัวเล็กเห็นตัวลุงว่า ไอ้เหี้ยแปลกจริงแปลกจริง เอาดิ
ไม่อ๋ออันนี้น่าจะเป็นรุ่นพี่ผมแล้วพี่โฮลี่อ่ะผมนึกว่าอีกโฮลี่นึง เดี๋ยวผมว่ามันเป็น trick เกี่ยวกับการ setting เนี่ยแหละพี่
เวลาแทงอ่ะ
เฮ้ยขอบคุณแฟน ticket ด้วยครับโฮลี่ขอบคุณครับ
ผมถามเขาแล้วว่าทำไมเขาถึงกดคีย์ลัดโปรเขาบอกเขากดผิด
อ้าว
ใช่ไม่แต่ว่าเช็คแล้วก็ผมถึงบอกไงว่าผมไม่แน่ใจแต่ว่าเขาก็กดคีย์ลัดโปร แต่ผมถามเขาเมื่อกี้แล้วเขาบอกว่าเขากดผิดเขาเผลอไปโดนใช่
หลอกมันก็เลยขึ้นเหรอ
ใช่ครับพี่ ผมถามเขาแล้วเนี่ยผมอยู่ทีเดียวเขาเนี่ย
มึงไปเล่นกันเองเหอะ
ไม่แต่เอาไงดีเนี่ยถ้ามันมี trick อย่างเงี้ยผมรู้สึกว่าพม่าต้องเชิญพม่าหน้าเวทีแล้ว
พม่างงไอ้เหี้ย
มันทำอะไรไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ยเอ้ย ใครไปสู้ได้วะเหี้ย
ไอ้เหี้ย stream snipe ด้วยไอ้เหี้ย
กูยอมเลยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยมัน stream snipe ด้วยไอ้เหี้ยดูดิ มันเล่นเอาชนะกูอ่ะมัน stream snipe สัตว์ เหี้ยถือว่าเสมอ
ไม่งั้นก็ไม่รู้ว่ามันเป็นที่อะไรสักอย่างเราก็
ว่างงไอ้สัตว์
มันเพลง
โหดเกินว่ะไอ้เหี้ย เช็ดเจ้าตัวมาเองเลย โหดเกินว่ะกูว่าใครจะไปไหววะ ใครจะเลดแกะ ฟ้าต้องลองละ ให้พี่เลดแกะก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันพี่เลดแกะได้ค่อยเอามาสอนกูแล้วกันไอ้เหี้ยให้กูไปนั่งแกะเองกูไม่เอาหรอกขี้เกียจ
เอ้ยที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลี่ยมในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้ที่พวกกูไม่เคยแพ้ก็เพราะว่าพวกกูเสียไม่ได้อะและแชมป์มันเป็นของกูแค่คิดจะชิงพวกกูไม่ให้อะถ้าคิดจะล้มกูพวกกระจอกมันไม่ง่ายกูเก็บเลี่ยมในทุกระบบไอ้สัตว์กับพวกกูเสียไม่ได้